ก็เมื่อก่อนว่าออกรถไปจะค้าขายเนาะยายบอกแม่มึงออกรถสักคันเถอะเอาหาเช้ากินค่ำเอาเนาะก็อยู่สองคนตายายเองพอรถหายคิดฆ่าตัวตายนู่นผมอะก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ หมายไปหมายสารไปหาเชิญให้มาไกลเกลี่ยก็คิดว่าจะลดได้เท่าไรหรือเขาจะผ่อนให้เท่าไรเขาก็บอกทีแรกเขาจะให้ส่ง400เดี๋ยวบอกให้รอก่อนเดี๋ยวมันตัดสินให้ก็เลยเหลือ200,000
ให้ผ่อนเดือนละ200จนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วเหลือ
อย่าร้องลุงอย่าร้อง
แค่ 200,000
ก็ดีใจเลยครับยังดีใจก็มันตั้งเยอะกูคงไม่อดจากอยากแล้ว <laughs> เนี่ยวันนี้จะกินได้นอนหลับก็ วันนี้แหละ